สวัสดีครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับเมื่อนี้ มาถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมเขตดอนเมืองครับ ซอย ช่างอากาศนะครับ ที่เป็นอาทิตย์เดี๋ยวพี่น้องบอกว่านี่แห้งอยู่นี่ ประมาณ เครื่องแข้งครับ อันนี้แค่ในหมู่บ้านครับ เดี๋ยวที่ถ่ายบรรยากาศถนน ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ท่วมสิเป็นอาทิตย์แต่พี่น้องบอกในรถอยู่นี่ ช่างอากาศอุทิศครับ เข้าไปข้างในแห้งเลิกแห้งครับพี่น้อง น้ำท่วมครับน้ำท่วม เข้าไปข้างในแห้งเลิกครับ ในซอย ถนน ช่างอากาศอุทิศ ทั้งเขตมันก็เอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งสี่เครื่องครับพี่น้องแต่ว่ากระสูบอยู่บ่คันในรถเนาะ ท่วมหมดครับพี่น้อง ปีหน้าย่านมันได้ซื้อเรืออยู่ คันที่ท่วมแบบนี้ เขตเป็นเอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งสองเครื่องครับ แต่ก็ยัง สูบบ่คันได้แห้งอยู่ครับเป็นอาทิตย์ละ อยู่หมอง ข้างหน้าอีกสองเครื่องครับทั้งเบิดสี่เครื่องครับ บ่ ลดเลย ฝากพี่ฝากน้องติดตามช่องเอกชัย ชาแนล ด้วยครับเด้อพี่น้อง ปัญหาตอนนี้ของผม YouTube เปิดสร้างได้ได้บ่ได้ครับ ตอนนี้มีผู้ติดตาม หมื่นกว่าแล้วครับ จักเฮ็ดจังไดจังสิ สร้างได้ได้ ได้ครับ เพราะว่าช่วงก่อนนี่ผมลงคลิป อ่าติดลิขสิทธิ์หลายนะ YouTube เขาบอกช่องครับ ผู้ใดแก้ได้บอกผมได้ครับ เนี่ยครับ ซอย ท่วมทั้ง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 ถนนเลยครับทั้งซอยเลย จากสะพานปูนมาครับ หลังสำนักงานเขตดอนเมืองครับ ช่างอากาศอุทิศ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องเดี๋ยวขี่ มาถ่ายบรรยากาศในเบื้องใหม่ขั้นมันท่วมครับ ขอบคุณครับ